สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่ทุกทุกคนนะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ พี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางฮั่งเส็งนะคะ เช้าบ่ายนะคะ วันที่ 19 ตุลาคม 2565 นะคะพี่น้องคะก่อนคำนวณค่ะ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ค่ะพี่น้องค่ะมาดูเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายและการหาความน่าจะเป็นนะคะ เด่นรอบเช้าอยู่ที่ 1 และ 0 ค่ะ จับคู่หาความน่าจะเป็นนะคะพี่น้องค่ะ1นะคะ 19 18 14 15 12 17นะคะ0นะคะพี่น้องค่ะ 01 09 08 04 05 02ค่ะ ต่อเด่นรอบบ่ายนะคะ เด่นรอบบ่ายอยู่ที่ 9 และ 8 นะคะ จับคู่หาความน่าจะเป็นนะคะพี่น้องคะ9นะคะ 91 98 94 95 96 97ค่ะ 8นะคะพี่น้องคะ81 80 85 84 86 83นะคะ มาดูคู่ตัวเด่นนะคะพี่น้อง1098นะคะ1นะคะ19 18 0ก็01 09 08 9ด้านล่างนะคะ91 98 90ใจก็ลืมจับให้นะคะพี่น้องคะขอโทษขออภัยด้วยนะคะ จับ แอดมินก็สงสัยจะง่วงนอนเนาะพี่น้องเนาะ90นะคะ8ก็81 80นะคะ ประมาณนี้นะคะ ชอบก็ตาม ไม่ชอบก็วิ่งผ่านได้เลยนะคะ สถิติก็มีเข้ามีหลุดทุกวันเช่นเคยนะคะสำหรับเลขเด่นประจำวันก็คือเลข4และเลข9 เลขเบิ้ลประจำวันก็คือไม่มีนะคะ วันพุธไม่มีเลขเบิ้ลเนาะพี่น้องเนาะไม่มีเบิ้ลประจำวันนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ใจก็จะเอาไว้แค่นี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะคะ พี่น้องคะขอบคุณหลายๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ โชคโชคมันหมานค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ